อันนี้ทางทีมเราก็กำลังจะเตรียมที่จะล่องเรือแก่งน้ำว้านะครับ ก็รอทางสตาฟเขาจะบีบให้ฟังว่าเราควร ปฏิบัติตัวยังไง อันนี้ทีมงาน
พร้อมแล้ว งานเลยครับ
ครับ เรียนหนังสือก่อน
อันนี้
เข้าห้องเรียนก่อน
ครับก่อนอื่นก็ ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การผจญภัยล่องแก่งลำน้ำว้าตอนบนนะครับ ระยะทาง 40 กิโลเมตรนะครับ ก่อนที่จะลงเรือนะครับ เราจะมาแนะนำการนั่งเรือแล้วก็การช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมา แล้วก็คนที่เคยมาแล้วก็เก็บไว้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ เวลาตกเรือหรือว่า เรือพลิกคว่ำ หรือว่าเรือไปชนกับ พุ่มไม้หรือว่าโขดหินหรือว่าหน้าผานะครับ จะได้ปฏิบัติตัวถูกนะครับ อันดับแรกนะครับ การจับพาย มันจะเป็นลักษณะตัวทีนะครับ ใช้นิ้วโป้งเกี่ยวเข้าไปนะครับ ไม่ว่า